สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของทักษิณ เกี่ยวข้องกับขบวนการล้มเจ้า คราวนี้กลุ่มขบวนการล้มเจ้าออกมาแฉเองฮะ ว่าทักษิณเป็นผู้ให้การสนับสนุนกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่นอกประเทศและในประเทศด้วย
ผ่านมาคุณจะปล่อยให้พวกเราด่าเจ้า โอเคเราเข้าใจ ไม่ใช่คำว่าเราก็แล้วกันเพราะไฟเย็นหลายคนเขาก็ไม่โอเค แต่แยมเนี่ยแยมพยายาม defend มาตลอดจนกระทั่งยังไม่ไหวแล้วเพื่อนแยมตายอ่ะแยมจะมาบอกว่าเฮ้ย ก็ให้เขามีอำนาจไปก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้แยมทำไม่ได้อ่ะแยมทำไม่ได้อ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ใช่สิ่งที่แยมจะเลือกนะว่าวันหนึ่งแยมจะต้องมาด่าเพื่อไทยหรือเกลียดเพื่อไทยหรือเกลียดทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่แยมเลือกมาตั้งแต่ต้น แต่พวกคุณต่างหากที่คุณเดินหมากเดินเกมกันแบบนี้จนสุดท้ายมันต้องมาเป็นแบบนี้คุณกดดันให้เราจะต้องวิจารณ์คุณคุณกดดันให้เราจะต้องหมดหวังผิดหวังกับคุณเอง มันไม่ใช่เป็นเพราะแยมอุ๊ยพอมีธนาธรหล่อ แยมไม่เคยคุยกับธนาธรแยมไม่เคยได้อะไรจากธนาธร แยมไม่เคยได้อะไรจากพิธาแยมไม่ได้รักการนักการเมืองถึงขนาดโอ้หน้าตาหล่อหน้าตาดีแยมเนี่ยแยมรับปากกับคนคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ใหญ่ทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยคนสนิททักษิณ ว่าแยมจะรักษาความลับทุกอย่างให้ โดยที่จะไม่พูดแยมเนี่ยไม่เคยหลุดพูดจากทางโซเชียลเลยดูแลเราในลาวนะคุณทักษิณส่งเงินให้เราพวกเราที่ลาวนะคุณทักษิณ ดูแลผู้ลี้ภัยแยมไม่เคยพูดเพราะแยมมีสัจจะ แยมรับปากกับพี่คนนึงว่าแยมจะไม่พูดเพราะถ้าแยมพูดคุณทักษิณเดือดร้อนเพราะอะไร เพราะทุกวันนี้เขาเล่นเกมสองหน้าอีกหน้าหนึ่งเขาบอกเขาจงรักภักดีถ้าอยู่ๆแยมพูดว่าทักษิณส่งเงินมาให้พวกเราดูแลผู้ลี้ภัยล้มเจ้า เป็นไงเขาเดือดร้อนเราไม่พูด เราโอเคมีสัจจะแต่ขอให้คุณก็มีสัจจะกับเราหน่อยมีคนมาหลอกถามหลอกชมทักษิณกับเราโอ้ยเนี่ยทักษิณเขาก็ดูแลพวกเธอไม่ใช่หรอเราก็เลยต้อง บอกไปเลยโอ้ยเขาไม่เคยยุ่ง112หรอกยังพยายามกลบเกลื่อนเพื่อไม่ให้คนสายต่างๆหรือพวกหนอนพวกอะไรเข้ามาแล้วได้อะไรจากแยมไปเลยเข้าใจไหม เวลามีคนบอกเนี่ยทักษิณดูแลผู้ลี้ภัยใช่ไหมน้องแยม เราก็จะบอกว่าโอ๊ยทักษิณเขาไม่แตะ112ทักษิณเขาเอาเจ้า คนที่ดูแลเราอีกคนนึงไม่รู้ทักษิณเขารู้หรือเปล่าเหอะแล้วก็พยายามพูดแบบนี้จนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแยมอ่ะ ไม่ได้ รักทักษิณนะไม่ได้ชอบทักษิณนะแต่สิ่งที่แสดงออกไปก็ในเมื่อเขาเล่นสองหน้าฉันก็ต้องเป็นเล่นสองหน้าเพื่อปกป้องเขาอีกทางหนึ่งแต่สุดท้ายมันจะมีผู้ลี้ภัยอีกส่วนหนึ่ง พูดขึ้นมาเองซึ่งไม่ใช่แยมเป็นคนพูดเขาเป็นคนพูดหมดแล้วสิ่งที่แยมพูดวันนี้ทุกคนรู้หมดแล้วจากคนอื่นซึ่งถือว่าวันนี้ยังไม่มีอะไรจะต้องปิดแล้วเพราะว่าผู้ลี้ภัยคนอื่นพูดไปหมดแล้ว เรื่องทักษิณดูแลผู้ลี้ภัยอย่างที่บอกไปหลายครั้งเลยว่า บุญคุณเนี่ยมันเอามามันไม่ใช่เครื่องมืออ่ะ คือยังขอบคุณจากใจจริงๆที่เคยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาได้รับการช่วยเหลือจากทางฝั่งพรรค นะคะ ของคุณทักษิณคือมันไม่ใช่สิ่งที่แยมอยากจะมาด่าพรรคเพื่อไทยหรือตำหนิคุณทักษิณยิ่งลักษณ์มาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยแยมเชียร์คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์มาโดยตลอดอยู่แล้วด่าเจ้าด่าเผด็จการมาโดยตลอดอยู่แล้วด่า112มาโดยตลอดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันกดดันให้แยมต้องพูดแยมไม่สามารถที่จะสนับสนุนคุณในการจับมือกับพวกเผด็จการมือเปื้อนเลือดแบบนี้ได้ ไม่ใช่สิ่งที่แยมอยากจะมาตำหนิพวกคุณหรอกนะเนี่ย แต่พวกคุณทำเองอะ พวกคุณไม่เห็นหัวเราเลยแต่ในขณะเดียวกันคุณกำลังช่วยล้างมือไอ้คนที่มันฆ่าเพื่อนเราที่มันอยู่ในลาวอะ จับมือกันไปได้ยังไงแยมถามแค่นั้นแหละ ทุกคนน่ะผู้ลี้ภัยหลายคนน่ะมองเลยนะ เขาช่วยเหลือเราเขาช่วยเหลือเราเขาช่วยเหลือเราแต่คุณไม่มองอีกด้านหนึ่งว่าเขากำลังทำร้ายเราด้วยสิ่งที่เขาช่วยเรามากับสิ่งที่เขาทำร้ายเราแยมยังไม่รู้
คำพูดของแยมไฟเย็น นะครับที่บอกว่ามีคนของทักษิณไปวางข้อตกลงกับเขานะครับและเขาไม่พอใจ นะครับหลังจากที่ทักษิณไปวางข้อตกลงและปรากฏว่าได้รับ พระราชทานลดโทษยอมมาติดคุก นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับ ทักษิณอยู่ดีกินสบายแบบ VIP นะครับแต่พวกเขาต้องหนีหัวซุกหัวสุน จากเขมรไปลาวจากลาวไปเวียดนาม จากเวียดนามลี้ภัยไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศส นะครับก็บอกบุญคุณก็ต้องทดแทน หนี้แค้นก็ต้องชำระนะครับแล้วก็เปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด และคนจากพรรคการเมืองที่เอาเงิน ไปสนับสนุนกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศ ที่ผ่านมาผมเคยอธิบายหุ้นส่วนมาโดยตลอดว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้า คนที่เกี่ยวข้องต้องไปถามทักษิณ วันนี้หุ้นส่วนก็คงได้ยินจากปาก ของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าเอง นะครับทำไมเป็นแบบนี้ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าทักษิณกลับมายังประเทศไทยอยู่ดีกินสบาย แต่พวกที่สู้แทนทักษิณมาโดยตลอด ต่อต้านเล่นงานโจมตีใส่ร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ได้กลับบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นแยมไม่ว่าจะเป็นจอมเพชรประดับ ด่าทักษิณไอ้พวกที่หนีด่าทักษิณ นะเพราะอะไร ทักษิณอยู่แบบ VIP สบายเอาตัวรอดละ แต่พวกเขาสิ ต้องหนีหัวซุกหัวสุน โวยวายด่าทักษิณด้วยซ้ำไปว่าพวกเขาเนี่ย โดนฆ่าตายในลาวนะในกัมพูชาหายตัวไปในกัมพูชา ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ตอนนี้เขาก็ยอมรับนะ ว่า ทั้งลาวทั้งกัมพูชา เป็นส่วนของรัฐบาลของแต่ละประเทศเขาดำเนินการเองเพราะคนเหล่านี้ไปสร้างความวุ่นวายในแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาและมีการเตือนคนเหล่านี้เตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกว่าอย่าใช้ประเทศเขาเป็นฐาน ในการก่อความไม่สงบแต่คนเหล่านี้ไม่หยุด เขาก็เล่นยาแรงยาแรงก็คืออุ้มหายนะ พี่สาวนะของ ทีม IO นะของไทยรักไทย ก็ออกมายอมรับนะ บอกว่าเขาได้รับเงินสนับสนุน จาก คนของทักษิณญาติพี่น้องของทักษิณ นะซึ่งเขาออกมายอมรับ นะสิ่งเหล่านี้คงเห็นชัดขึ้นแหละ นะแต่โอเควันนี้เขาจงรักภักดีทักษิณรอด นะก็อาจจะเป็นผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และกลับตัวกลับใจละ แต่ยังคงคดีค้าง มาตรา 12 ฮะที่คงค้างอยู่ตั้งแต่ปี 53นะไม่รู้หมดอายุหรือยังนะฮะ นั่นหมายความว่า ทักษิณรอดอ่ะ แต่ไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไม่รอด เขาคงเพิ่งรู้ตัวนะ ตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ตกเป็นเครื่องมือของพรรคการเมือง กลุ่มม็อบขบวนการล้มเจ้าเสื้อส้มก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เพิ่งมารู้ตัวฮะ ตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองตกเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองก้าวเข้าสู่อำนาจ ปัญหาหลักๆเกิดจากอะไรเกิดจากการเมือง คือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่ คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ